BMW Series สามนะครับคันนี้ติดชุดแร็คจักรยานของ thule นะครับผมเป็นตัว outride นะครับ ตัวชุดแร็คจักรยานของ thule นะครับตัวนี้จะมีชุดกุญแจล็อกกันขโมยนะครับทั้งตัวแร็คนะครับผมแล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดแร็คจักรยาน thule ตัวนี้ถอดล้อหน้านะครับผมใส่กับจักรยานนะครับผมเป็นเสือหมอบก็ได้หรือเสือภูเขาก็ได้นะครับ ตัวล้อหลังนะครับจะมีตัวฐานวางล้อพร้อมสายรัดนะครับผม ตัวบาร์ของตัวนี้จะเป็นตัว wing bar นะครับตรงรุ่นนะครับผมของ thule นะครับ มีชุดกุญแจล็อกกันขโมยให้หมดนะครับผม สามารถขับขี่เร็วได้นะครับ เรื่องเสียงค่อนข้างเงียบนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว aero นะครับถอดล้อหน้านะครับผมไม่ค่อยมีเสียงรบกวนในการขับขี่นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกเองได้เป็นงานตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ โอเคครับสำหรับ BMW Series สามนะครับติดตัวชุดคานขวางพร้อมแร็คจักรยาน thule นะครับผม